สวัสดีครับผมมาพบกับผมนาย World of Tanks Blitz นะครับผม อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นรถถัง T เก้าสิบห้า กันนะครับผม อ่าครั้งนี้ผมก็พูดไปคร่าวๆนะเดี๋ยววันนี้ ก็จะมาเล่นเลยนะครับ อ่า โอเคไปกัน ก็เล่นผมจะเล่นหมดในจัดอันดับนะครับผมวันนี้ รอสักครู่นะครับเข้าเกมช้านิดนึงอ่ะ อยู่ห้อง tier เก้าและ tier แปดนะครับผมว่าแบบนี้ก็ง่ายนะ อยู่ห้อง tier แปด tier เก้า tier เก้าสองคัน tier แปดห้าคันนะครับผม ก็อยู่ในไร่องุ่นนะ กราฟชนะโอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไม่เข้าในเมืองเลยนะ ไม่รอช้านะครับผม ส่วนใหญ่ ผมมียักษ์ไทเกอร์นะ tier เก้า แต่รู้สึกว่าฝ่ายผมจะไม่เข้าไปในเมืองนะเพราะว่าผมจะ ไม่เข้านะจนกว่าจะมีทางเข้าไปในเมืองก่อน ผมคิดว่าในเมืองมันเป็นจุดดีนะแต่ทางเมืองไม่มีใครเข้าไปเลย อ่าเดี๋ยวจะตาม อ่าที่เจ็ดสิบเจ็ดไปทางนั้นแล้วฝ่ายผมก็ตามเลยนะ ต้องไม่ถังเข้าไปในเมืองก่อนไม่งั้นตามไม่ได้นะ เพราะว่า ในเมืองเนี่ยเป็นจุด ที่ฝ่ายต้นถังจะเยอะที่สุดแล้ว โอเคโอ้ ต่อป้อม ผ่าน ผมน่าจะรอป้อมผมก่อน อ๋อไม่แปลกนะที่มันจะยิงไม่เข้านะ นี่ระดับ super heavy tank เลยนะครับผม แต่เทียบไปก็คงจะยิงไม่เข้าอยู่แล้วคือครับ Panther ทางกลางด้วย โอเคผมต้องคงจะต้องวิ่งขึ้นแบบถอยนะ ถอยขึ้นเอา Panther น่าจะตรงนู้น อ่าไปคุณเทียบสิบนะ แต่ว่า มันยิงไม่ได้แต่นี่ยิงได้แน่นอน อ่าได้มาก็หกร้อยเจ็ดเอ็ด damage นะเมื่อกี้นะถ้าจะไม่ผิด ถือแรงอยู่คันนี้ปืนใหญ่ถือว่าเป็นเรื่องของแบบปืนใหญ่แรงอยู่นะ อ่า object รู้สึกว่ามันยิงผมเข้านะ โอ้ว่าเชียว ผมว่ายิงมันไม่เข้าแน่ๆมันแบบคันเนี้ยเขาเจ็ดเจ็ดห้าสองถือว่า เกาะก็ถือถือว่าใช้ได้อยู่นะ คือมันยิงยากนิดนึงอ่ะต้องใช้แบบเล็งนะถ้าถ้าถ้าก็ห้า ต้องแบบเล็งสักนิดนึงอ่ะแล้วค่อยกดยิง อ่ามันไม่มันไม่ขยับหลบนะ นั่นนะเห็นไหมผมบอกแล้วผม ว่าถ้ามันเล็งไม่แม่นถ้าเล็งไม่ดีอ่ะคือยิงไม่โดนอ่ะ ก็ต้องรอเป้าแบบหุบสนิทอ่ะ โอเค มัน อาจจะขยับไป เดี๋ยวเทียมสิบ ได้
当然だ。
อ่า
いらっしゃいのだ。油断しないで。
บล็อกได้นะ ผมบล็อกได้นะ อ่าคันนี้ก็เกาะอยู่ใช้ได้นะถ้าสู้ tier แปดแล้วคือ tier แปดแทบจะถล่มเกาะไม่เข้าเลย อ่าเสร็จนะถ้าคันนี้ออกมา แล้วซึ่งถ้ามันจะไม่ออกอยู่แล้ว คันนี้เสร็จ
ここが正念場だ。
อ่าแท็กไม่ได้
油断しないで。
ถ้าจะแท็กมาแท็กเหลืองนะ โอ้ย
油断したというのか。
หรือด้านข้าง คันนี้โกด้าเนี่ยผมกดประสาทมากนะแต่ว่าคันเนี้ย คันนี้จะกดประสาทมากกว่านี้อีกปืนใหญ่มันโคตรจะแรงเลย เพราะเจ๊งเนี่ยเจ็ดห้าสองเนี่ยปืนใหญ่แรงนะ ถ้าสกอด้าโผล่มาคือผมเก็บเลยนั่นน่ะ แต่ถือว่าไม่โผล่แล้วแต่ว่าคันนี้โผล่แน่นอนเมา อ่าพลาดโอ้โหแล้วแถมเอพีผมเหลือสองนัดแล้วด้วย ผมไปยิงอะไรหมดว่ะ อ่าหรือว่าไปแปลกแล้วที่ผมเหลือจะสองนัดแล้วผมยิงคนเดียวเลย คือทีมไม่ช่วย แถมผมยิงพลาดหลายนัดอยู่เหมือนกันนะ คือมันไม่ออกมาสักคันเลยประเด็นอะ เออ มาได้ได้ได้แต่ได้บล็อกได้ปะบล็อกได้ไหม มันไม่น่าจะยิงโดนแต่แถมพลาดด้วยไม่ใช่เรียกโดนยิงโดนนั่นน่ะมันน่ายิงพลาดอีกต่างหาก อ๋อเรียบร้อยผม น่าจะดันได้ ซับโก ด้า อยู่ด้านข้างผม ผมเลิกสนใจมันเลยดีกว่า นั่นไงว่ามันต้องโดนเก็บอยู่แล้ว ฮะเดี๋ยวผมไปช่วย ชิดเจ็ดเจ็ดก่อนนะเพราะว่ามันจะพังแล้วเรียบร้อย ให้คิดไว้เลย อืมมันอ้อมแล้วนะ โอเคมันไปแบบนู่นแล้วคือยิงนัดเดียวคือมันกระจุยได้เลยนั่นน่ะ คือมันเสร็จเลย คือพังนะถ้าผมยิงโดนอ่ะ เพราะว่าคันนี้ปลาใหญ่ก็แรงอะเนาะหกร้อยกว่า damage ได้ อ่า แต่ผมยิงบ้างแล้ว โอเคใครต่อไปใครต่อไปใครจะเก็บก็เก็บอันนี้ก็อ่าเรียบร้อย ก็ชนะไปนะผม มาดูผลคะแนนกันนะครับ คือว่าครั้งนี้ก่อนหนานะถ้าสู้ tier แปดแล้วถ้าเจอ tier สิบนี่ไม่น่าจะไหวนะเกาะ น่าจะเละก่อนแล้วนะถ้าเจอ tier สิบด้วยกันเนี่ยถ้าเจอ tier สิบนะ น่าจะเกาะน่าจะเละเพราะว่า tier สิบมันแบบปืนใหญ่ก็แรงอะเนาะ แต่ tier แปดเนี่ยสู้ได้สบายมาที่เข้าห้าแล้ว อุ้ย สามพันสอง damage นะโอ้ยครั้งแรกเลยนะ สามพันสอง damage กันได้หมดสามพันสองร้อยยี่สิบ แล้วได้ตาความเชี่ยวชาญอันดับสองมาด้วยนะ ครับ แล้วก็ได้ อันอื่นๆมาด้วยนะ ถือว่าตานี้ใช้ได้นะครับ อ่าไม่แปลกนะที่ได้อันดับอยู่อันดับหนึ่งนะไม่น่าแปลกเลยอันนี้เพราะผมจริงเยอะที่สุดแล้วจนลูกกระสุนหมดอะหมดลูกอะ โอเค วันนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ